เออนี่เรียนจบแล้วอะไปฉลองกับพวกกูปะ
โอ้คงไปไม่ได้อะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะต้องไปที่ตลาดไปขนผัก
มึงไม่คิดจะหาความสุขใส่ตัวบ้างเหรอวะไอชวิน
ลำบากวันนี้จะได้สบายวันหน้า
กูเคยตามมันไปที่บ้านนะเว้ย บ้านมันยังเช่าเขาอยู่เลยนี่ไอชวินกูจะบอกให้นะเว้ยคนอย่างมึงอ่ะไม่มีทางมีบ้านอยู่แบบกูหรอก
ถ้าพวกนายดูถูกเราแบบนี้เราจะต้องมีบ้านให้พวกนายเห็นให้ได้
เฮ้ย เรียนจบแล้วเว้ยไอ้ผา เฮ้ย เฮ้ยเรียนจบแล้วมึงไปทำอะไรต่อวะ
เรียนมาตั้งสี่ปีแล้วก็เหนื่อยบ้างสิวะกูว่าจะพักขอตังค์แม่ใช้ก่อน
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีกูเอาด้วย เอองั้นเริ่มจากวันนี้ไปฉลองกันเลยไหมล่ะไปไหนดีวะ
เอาร้านเหล้าสิวะนี่เดี๋ยวมึงชวนสาวสักสี่ห้าคนนะเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
อ่ากูเห็นด้วย เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยน้องจ๋าไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๋าคืนนี้
เฮ้ย
แหม
ได้อยู่ด้วยไหม
เล่นตัวเว้ย อ้าว ไอชวิน เออนี่เรียนจบแล้วอะไปฉลองกับพวกกูปะ
โอ้คงไปไม่ได้อะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะต้องไปที่ตลาดไปขนผัก
ขนผักอีกแล้วเหรอวะเฮ้ย นี่มึงขนผักแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยเหรอวะกูถามจริงมึงไม่คิดจะหาความสุขใส่ตัวบ้างเหรอวะไอชวิน
ไอ้ความสุขอะมันก็อยากหานะแต่ว่าตอนเนี้ย ทำไงได้วะ ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยมี พ่อเราก็ลำบากอยู่ ก็เลยต้องขนผักอะ กะว่าลำบากวันนี้จะได้สบายวันหน้า
ถุย นี่ ไอชวิน กูจะบอกมึงให้นะ กูหมั่นไส้มึงตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
คืออะไรเหรอวะผา
ก็มึงเนี่ยมันชอบทำตัวเป็นคนดีมากกว่าพวกกู กูจำได้นะเว้ย ตอนลงสมัครประธานชมรมเนี่ย ถ้าไม่มีมึงเนี่ยกูได้ไปแล้ว มึงนี่มันตีหน้าเศร้าเล่าความจน คนที่เขาลงคะแนนให้มึงอ่ะมึงรู้ไหม เขาสมเพชในความจนของมึงต่างหากไอ้ชวิน
กูไม่ได้ตีหน้าเศร้าเล่าความจนนะเว้ย ก็กูไม่มีจริงๆนี่หว่ากูเลยก็ต้องขยัน ทำไมเหรอ กูขยัน กูอยากมีอนาคตที่มันดีกว่า
กว่ากูอย่างนั้นเหรอ ฮะชวิน มึงอย่าหวังเลยเหรอ ว่าคนอย่างมึงจะมีชีวิตที่ดีกว่ากูนะ
กูไม่ได้บอกว่ากูอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่ามึง กูอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ถุย มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอนี่ไอโอมึงรู้ไหม กูเคยตามมันไปที่บ้านนะเว้ย บ้านมันยังเช่าเขาอยู่เลยนี่ไอชวินกูจะบอกให้นะเว้ยคนอย่างมึงอ่ะไม่มีทางมีบ้านอยู่แบบกูหรอก
ได้ ถ้าพวกนายดูถูกเราแบบนี้ เราจะทำให้พวกนายเห็นว่าการที่เราขยันวันนี้ และวันข้างหน้าเราจะดีขึ้นยังไง คอยดูนะ เราจะต้องมีบ้านให้พวกนายเห็นให้ได้
โถไอ้โลกสวย เชิญโลกสวยไปมึงอะ ไปกินเหล้าไว้
ไปเสียลมเว้ย
แม่แดงมารับผ้าแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอชวินอ้าวนี่ผ้าที่เขาส่งซักเอาไปส่งให้ฉันด้วยนะเดินดีๆล่ะระวังผ้ามันยับ อ่ะนี่ค่าขนมแก
ขอบคุณนะครับ
ไอเด็กคนนี้มันขยันจริงๆนะเนี่ย
กล้วยทอดไหมจ๊ะ
หรืออะไรไหมจ๊ะ
สวัสดีป้ายะมาตลาดแต่เช้าเลยนะ พี่เมาส์ขายดีเปล่า
อืม
อ่ามาแล้วพี่ยะ วันนี้มีอะไรให้ผมไปส่งหรือเปล่า
มีจ้าเหมือนเดิมอันนี้ไปส่งให้ป้าจุนะเหมือนเดิมนะแล้วก็อันนี้ค่าส่งของเธอ
โอ้ขอบคุณครับ
อืม เธอนี่ขยันยังไงก็ขยันอย่างนั้นเลยนะ มีเงินตั้งเยอะแยะเอาไปเก็บไว้ไหนหมด ทำไมไม่ใช้เงินนี้เนี่ยไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนฝูงบ้างทำไมต้องใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้ล่ะ
โห ผมก็ยังต้องลำบากอยู่อะยังสบายตอนนี้ไม่ได้
อืม
โอ้ยพี่ยาชวินมันไม่เที่ยวเล่นหรอกชวินน่ะนะมันถือคติที่ว่าลำบากวันนี้จะได้สบายในวันหน้าใช่ไหม
เจ๊อาร์มพูดถูกนี่อ่ะของเจ๊อาร์มมาแล้วอ่าอันนี้เป็นผักใหม่ ครับผม
ดีมากอ่ะนี่ชวินค่าจ้างเหมือนเดิม ฉันนี่ชื่นชมแกจริงๆนะชวินแกเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กในหมู่บ้านกันเพียบเลยอะ โดยเฉพาะน้องชายฉันเนี่ยนะดีได้ก็เพราะอย่างแกนี่แหละ
เออชวินว่าแต่ที่บอกว่าจะทำตามความฝันอะใกล้สำเร็จยัง
ความฝันเหรอ ใกล้แล้วล่ะเจ๊แนน ฉันไปส่งผักต่อนะ ส่งอีกหลายเจ้า
ความฝันอะไรเหรอ
ก็ความฝันไงล่ะป้า ชวินนี่มันขยันจริงๆเลยนะอนาคตข้างหน้านะไม่ลำบากแน่นอน
อืมใช่ใช่นะ
กล้วยทอดจ้า
โอ้แต่ละแกน้อยเลย
อ้าว เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยโอ
อ่า เฮ้ย อ่า ไหวห่าอะไรวะ มึงชวนกูกินตั้งแต่เมื่อวานเย็นยันเช้าเนี่ย อ่า
งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย มึงจะรีบไปไหนวะ
กูจะไปชวนแม่กูใส่บาตรตอนเช้าแล้ว
โอ้ยสาธุ
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ทิ้งกูเลยเหรอวะเฮ้ยไอ้พา
ออกไปเลย ออกจากบ้านหลังนี้ไป
นี่เป็นเรื่องอะไรอะแม่
ผานี่กินเหล้ามางี้ลูกฮะ
ช่างมันเลยนะแม่ นี่มันเรื่องอะไรอะเจ๊
เรื่องอะไรเหรอ ก็แม่แกหาบ้านหลังนี้ไปจำนองกับเสียไว้ เมื่อสองปีที่แล้วก็ไม่ไปเคลียร์ ตอนนี้เสีย ให้ฉันเอาลูกน้องมายึดบ้านหลังนี้
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
ก็มันเป็นไปแล้วไง เนี่ยเก็บข้าวเก็บของเอาไปเลยปะส่งคนแม่ลูกไปเลย
แล้วของผมที่อยู่ในบ้านอ่ะ
ของของแกอยู่ในบ้านเหรอก็ถือว่าใช่หนี้กันแล้วกัน
ไม่ได้นั่นมันของของผม
เจอกันนี้เลย แกก็รู้ใช่ไหม ว่าเสียเป็นยังไง ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ก็รีบไสหัวออกไปเลย ไป ไม่รีบไปอีกไป
ไปครับแม่
เฮ้ย อะไรวะ อืม แค่นี้เหรอ พ่อ อ้าว ชวิน กลับมาแล้วเหรอลูก แล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ ฮะแล้ววันนี้ไม่ไปเข็นผักเหรอลูก
ผมเลิกเข็นผักแล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ เขาไล่แกออกแล้วเหรอ ฉันนึกแล้ว ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันต้องมาถึงสักวันหนึ่ง นี่ถ้าฉันร่างกายดีนะและไม่เจ็บเสาะแตะเสาะแตะแบบเนี้ย ฉันจะออกไปช่วยแกหางาน
พ่อ ผมไม่ได้โดนไล่ออก ผมได้งานใหม่แล้วนะครับ
นะ แล้ว แกทำอะไรอ่ะ
ผมได้งานที่บริษัท พ่อวันนี้วันอะไรรู้ไหม
วันอะไร เออ วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันเกิดพ่อไงครับ
โอ้ นี่ฉันเลอะเลือนจำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งวันเกิดตัวเองแล้วเหรอเนี่ย
พ่อครับ วันนี้วันเกิดพ่อ เราจะต้องย้ายออกจากที่นี่กันแล้วนะครับ
ย้ายออกจากที่นี่ แล้ว เราจะไปอยู่ที่ไหนกันนะลูก
วันนี้วันเกิดพ่อ ผมมีของขวัญให้พ่อด้วยนะครับ
เออ
อยากรู้ไหมว่าคืออะไร พ่อปิดตาก่อนสิครับ
อืม
พ่อครับ ถึงแล้วครับ พ่อลืมตาได้ครับ
นี่มันอะไรลูก
พ่อเข้าไปดูข้างในสิครับ
คืออะไรอะลูก
พ่อครับ ผมซื้อบ้านหลังนี้ให้พ่อนะครับ พ่อชอบไหมครับ
ใจมากนะลูก
พ่อไปนั่งตรงนี้ก่อน ผมตั้งใจเก็บเงิน ขยัน อดทน เพราะผมอยากจะให้พ่อสบาย ต่อไป เราไม่ต้องเช่าบ้านอยู่แล้วนะครับพ่อ ผมรักพ่อนะครับ
ลุง ดีใจด้วยนะ ที่ลูกชายอ่ะซื้อบ้านหลังนี้ให้ อันนี้กุญแจ ชวิน เสียนะฝากชื่นชมมานะ ว่าชวินน่ะทั้งขยันและก็อดทน เก็บเงินน่ะดาวบ้านหลังนี้ตั้งหลายแสนแน่
ผมขอบคุณป้าแล้วก็ขอขอบคุณเสี่ยมากๆนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไอชวิน มึงเข้ามาบ้านกูได้ไง
ไอ้ผา ใช่ ที่ตรงนี้ เคยเป็นบ้านของมึง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันเป็นบ้านของกูแล้ว
หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า สิ่งที่มึงเคยดูถูกกูไว้ว่าคนอย่างกูไม่มีปัญญาจะได้อยู่บ้านแบบนี้ คนอย่างกูจะต้องอยู่ได้เฉพาะบ้านเช่า คนอย่างกูจะต้องเป็นได้แค่เด็กเข็นผัก คนอย่างกูไม่สามารถมีชีวิตที่ดีได้อย่างมึง ไม่ใช่เว้ยมึง วันนี้กูทำให้มึงได้เห็นแล้วว่า กูทำได้ บ้านหลังนี้มันเป็นของกู มันไม่ใช่ของมึงอีกต่อไป
มึงกล้าทำอย่างนี้กูอย่างนั้นเหรอมึง มันบ้านกูนะเว้ย
แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็นี่ไง ผลกรรมที่แกดูถูกเขาไว้ แกก็ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป แกก็รู้ใช่ไหม ว่าเสียแล้วเป็นใคร หรือว่าจะให้ฉันโทรเรียกตำรวจดีนะ
ไม่ต้องอ่ะ
งั้นก็รีบไสหัวไปเลยป่ะ ไป
โถ่เอ้ย
ไม่เป็นไรนะลูก